นายอำเภอเกาะสมุยร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยคนใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายยุทธนาภูลสวัสดิ์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย พร้อมด้วย นายอารักษ์ทองจันทร์ รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย และนางสาวเพ็ญจันทร์ศรีเกต ผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ได้สักการะศาลพระภูมิเจ้าที่ ประจำสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย เพื่อเป็นสิริมงคลในการทำงาน นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายประกรณ์กาญจนโอภาส รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาวพัชนีศรีสวัสดิ์ เจ้าพนักงานศาลยุติธรรมชำนาญการพิเศษ ศาลจังหวัดเกาะสมุย นายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานคณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ พร้อมด้วยเครือญาติ และผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคย ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับนายยุทธนาภูลสวัสดิ์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาเกาะสมุย นายอารักษ์ทองจันทร์ รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาเกาะสมุย ฝ่ายเทคนิค และนางสาวเพ็ญจันทร์ศรีเกต ผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ฝ่ายบริการลูกค้า ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่โดยผู้เข้าร่วมแสดงความยินดีได้มอบดอกไม้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน สำหรับนายยุทธนาภูลสวัสดิ์ ตำแหน่งเดิม รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ฝ่ายเทคนิค ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย นายอารักษ์ทองจันทร์ ผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะพะงัน ได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบพื้นที่มากขึ้น และนางสาวเพ็ญจันทร์ศรีเกต หัวหน้าคลังพัสดุ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดตรัง ได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยซึ่งทั้งสามคนได้ให้คำมั่นกับผู้ที่มาร่วมแสดงความยินดีว่าจะทุ่มเททำงานเพื่อชาวเกาะสมุยให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเกาะสมุยให้เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน